โอ้โหพี่น้องสวยงามมากครับ ว้าว สวยจริงๆครับ โอ้โห นี่คือสวนจตุจักรครับ ป๊าด อือหือ ว้าวว้าวว้าว สวยจริงๆ ภาพยามเย็นนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินพี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โหสิครับ ด้านนี้ไปห้าแยกลาดพร้าวครับ โอ้โห เดี๋ยวคลิปนี้ผมการจะขอผ้า เอฟ ซี นะครับมาย่างเที่ยวส้มสวนนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ มาส้มความงามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับโอ้โห ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ ด้านนี้บ่อนัดก็ไม่เคยมานะครับ ด้านนี้มาครั้งแรกในชีวิตครับ สวนจตุจักร ว้าว อือหือพี่น้องนี่ครับ เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สี่ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะ มีเนื้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่ครับ โอ้โห สวยงามมากพี่น้องเบิ้งนะครับ อือหือมองนี้ก็ไหลสายไฟครับไหลสายสื่อสารครับ งามเด้ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ เปิดตีสี่ครึ่ง ปิดสี่ทุ่มครับ เข้ามาแล้วครับโอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับเป็นดอกดาวเรืองเนาะ ตอนนี้ก็มีคนมาแลดออกกำลังกายครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับ มุมนี้โบนัสไม่เคยมาเลยครับ ว้าว มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปมากครับเป็นดอกดาวเรืองครับ อือหือ ด้านข้างก็เป็นต้นมะพร้าวครับ โอ้โห นี่คือปอดกลางกรุง อือหือภาพยามเย็นนี่สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับ ว้าว นี่เป็นดอกดาวเรืองพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับโอ้โหนี่ครับ คลิปนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกให้มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ หลังจากได้ไปเที่ยวชมวัดชมว่าไปเที่ยวชมตึกสูงใหญ่โตครับ คลิปนี้กับพามาชมสวนสาธารณะครับ มาสูดโอโซน โอ้โห ป๊าด ฉากหลังก็เป็นตึกสูงครับ เป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวครับพี่น้องนี่ครับ อือหือนี่ครับ ด้านนี้เป็น ที ที บี ครับ แล้วอันนี้คืออะไร บ่าวนัทก็ไม่ทราบเนาะตึกนี้ครับ นี่ครับ ดอกดาวเรืองนี่สวยงามมากครับ อือหือ มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ มาและออกกำลังกายครับ โอ้โห เป็นดอกสีขาวเนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าคือดอกอะไรครับ เป็นดอกสีขาว ว้าว อือหือ พี่น้องนี่ครับ อันนี้แค่มุมเดียวนะครับ พื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไร่ครับ วันนี้บ่าวนัทคงไปไม่ทั่วนะครับ ว้าว ท้องฟ้าก็สวยงาม ถือว่าซับหลายครับ แล้วอันนี้คืออะไรครับ ตรงหน้านี่ครับ ตรงหน้าคืออะไร อือหือ ด้านนี้เป็นดอกทานตะวันครับ มุมนี้เป็นดอกทานตะวันครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ภาพยามเย็นนี่ครับ ถ้าใครว่างก็ต้องขอเชิญนะครับ ขอเชิญมาออกกำลังกาย รวมทั้งมาหาถ่ายรูปเนาะ มาสูดโอโซนนะครับ อือหือ ว้าว สวยจริงๆ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ ทั้งร่มรื่นเนาะ ทั้งสวยงามครับ เป็นดอกทานตะวันครับ โอ้โห สับเด้พี่น้องนี่ครับ ดอกทานตะวันนี่ครับ อือหือ ว้าว นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ว้าว ภาพยามเย็นเนาะพี่น้องนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจนบรรยายไม่ถูกนะครับ โซนนี้เพิ่นเริ่มสร้างเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับพี่น้อง สมัยพลเอกเกรียงศักดิ์ชวนันท์นะครับ เป็นนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ และก็เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่สี่ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างเกือบสามปีเนาะ โอ้โห งามเด้พี่น้อง อือหือ นี่ครับ ป๊าด
มาบ่ายสามแล้วนัดสี่โมงแล้วกูต้องรีบอาบน้ำแล้วออกไปหาคู่ก่อนต้องสั่ง
แต่ตอนนี้บ่าวนัด ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนครับ เพราะว่ากว้างขวางครับ มาทางด้านนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ เดินทางด้านนี้แล้วก็ย่างไปพูนครับ ไปทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวครับ ไปทาง บี ที เอส หมอชิดเนาะนี่ครับ
ขอโทษได้ไหมอะ
ด้านขวามือก็เป็นน้องมาแลนออกกำลังกายครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ <laughs> เป็นชาวต่างชาติมาเที่ยวส้มครับ <laughs> มาเป็นครอบครัวเลยครับ <laughs> Welcome to Thailand นะครับ Welcome to Thailand ครับ เป็นชาวต่างชาติครับ โอ้โห
เซ็นทรัลแกรนด์
สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ด้านขวาก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ เบื้องแล้วก็เป็นต้นไทรเนาะ คล้ายต้นไทรครับ โอ้โห ถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ ขอเชิญมาแล้วออกกำลังกายครับ ตอนเช้าก็เปิดตีสี่ครึ่งเนาะ แล้วก็ปิดสี่ทุ่มนะครับ หลังจากเข้าทำงานหนักเนาะพี่น้อง ก็มาออกกำลังกาย มาสูดโอโซนนะครับ รวมทั้งมาหาถ่ายรูปเนาะ อือหือ งามเด้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ พื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่ครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นไม้ครับ ด้านพูนขายต้นสำสาพี่น้อง ขายต้นสำสาเนาะ ต้นสำสาครับ ด้านนี้คืออะไร ด้านนี้ก็เป็นลานหญ้า สีเขียวครับ หรือว่าสีแหวครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็สวยงามครับ อือหือ มาเห็นแล้วก็จักสิเว้าแนวเลยเนาะ หรือว่าไม่รู้จะพูดอย่างไรครับ แนวเลอก็คืออย่างไรครับ ป๊าด สวยจริงๆครับพี่น้องภาพยามเย็นนี่ครับ เฮาเฮามานี่เงียบมากครับ เหมือนไม่ใช่กรุงเทพมหานครเลยครับ โอ้โห เข้ามานี่เหมือนอยู่กลางป่ากลางเขาเนาะพี่น้อง ทั้งลมลื่นทั้งเงียบนะครับ อือหือ ด้านนี้เป็นห้องน้ำครับ ด้านซ้ายมือครับ เป็นห้องน้ำ ด้านขวามือก็เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นต้นสำสาครับ บ้านบนัดเรียกว่าต้นสำสา โอ้โห แต่คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับพี่น้อง ก็เพียงแค่ ตั้งเจอพามาส้มความงามเนาะ พามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ พามาสูดโอโซนครับ อือหือนี่ครับ ด้านข้างก็เป็นป่าไม้ครับ สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ด้านข้างก็เป็นคลองครับ เป็นคลองน้ำครับ ล้อมรอบสวนครับพี่น้องนะครับ เป็นคลองน้ำครับ โอ้โห มีทั้งคนมาแล่นออกกำลังกาย มาย่างออกกำลังกายครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มมีเสียงนกร้องแล้วครับ ยามค่ำเนาะ นกก็กลับรังนะครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามครับ ด้านนี้ก็น่ามาถ่ายรูปมากครับ ว้าวนี่ครับ ด้านพูนเป็นสะพานครับ อือหือ มุมนี้สวยจริงๆครับ ว้าว ตอนนี้เริ่มเปิดไฟแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ อือหือ พื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบไร่เนาะ กว้างจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นป้ายครับ ว้าว สวนจตุจักร มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปมากครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว มุมนี้ก็สวยงามครับ อือหือ โอ้โห อือหือพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ บ่าวนัทไม่ได้อวยนะครับ เอฟ ซี หลายคนก็ชอบว่าบ่าวนัทอวยเนาะ แต่นี่คือความจริงพี่น้อง ความจริงที่สวยงามครับ ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าร่มรื่นและสวยงามครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ โอ้โห เริ่มค่ำแล้วครับพี่น้อง ฟ้าเริ่มค่ำแล้ว นกเริ่มร้องแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ อือหือ ด้านพูนกับสะพานครับพี่น้อง โอ้โห สวยจริงๆครับ มุมนี้ครับ ว้าว อือหือ สวยจริงๆ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นป่าไม้ครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ครับ อือหือ
แล้วก็ถามว่าจะให้พี่ไปทำ
ตากแดดมันก็เสีย
สงสัยบ่าวนัดเดินสวนทางครับ คลิปนี้ก็ต้องกราบขอโทษด้วยครับ ถ้า เอฟ ซี เข้ามาชมครับ เสียงการร้องเนาะดังกากาเลยครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นอะไรครับ ด้านนี้ครับ มาแล้วก็ต้องมาชมนะพี่น้อง อันนี้คืออะไรเนาะครับ ต้นกาลเกตหนูครับพี่น้อง ต้นกาลเกตหนูครับ คือต้นอะไรเนาะบัดนี้นี่ครับ ด้านนี้คืออะไรครับ ด้านนี้เป็นต้นตะโกนาครับ ต้นตะโกนา โอ้โห ศาลาห้าออมสินรวมใจครับ อันนี้คือต้นอะไร ต้นกระดังงาสงขลา อือหือ ต้นกระดังงาสงขลา ว้าว แล้วอันนี้คืออะไรครับ ต้นพับพึง นี่คือต้นพับพึงครับ อือหือ อันนี้เป็นดอกบัวครับ งามเด้พี่น้องเบิ่งนะครับ สวยจริงๆครับ โอ้โห ตอนนี้คนกลับมานั่งเต็มครับ มานั่งพักผ่อนครับ มาชมความงามครับ ด้านนี้ก็เป็นสะพานครับ เป็นสะพาน ด้านขวามือก็เป็นมุมนั่งพักผ่อนครับ โอ้โห เป็นน้องนักเรียนนักศึกษาครับ มานั่งชมวิวครับพี่น้องนี่ครับ นั่งเต็มนะครับ บางคนก็มากับแฟนครับ อือหือ บางคนก็มากับแฟนเนาะ มาชมวิว ด้านพุ้นก็เป็นสะพานครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นหนองน้ำครับ เป็นหนองน้ำ งามเด้ ภาพยามเย็นนี่ครับ อือหือ เงียบจริงๆพี่น้อง เข้ามานี่ไม่คิดว่านี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โห ต่อไปจะพา เอฟ ซี ไปที่สะพานนะครับ ไปชมวิวครับ มุมนี้คนมาเยอะเนาะ คิดว่าน่าจะสวยครับ ด้านพูนครับ เป็นสะพานอ้อสีน้ำตาลครับ เป็นชาวฝรั่งครับ มาแล้วออกกำลังกาย เป็นหนุ่มฝรั่งครับ ว้าว ด้านนี้คนเต็มนะครับพี่น้อง คิดว่าน่าจะสวยครับ ด้านขวามือนี่ครับ ว้าวพี่น้องเบิดนะครับ คนนั่งเต็มนะครับ อือหือนี่ครับ ด้านซ้ายมือพี่น้อง คนเต็มนะครับ มานั่งชมวิวครับ โอ้โห ด้านนี้เป็นสะพานครับ มุมนี้คิดว่าน่าจะสวยครับ เพราะว่า มุมนี้ก็เห็นคนมายืนถ่ายรูปเนาะ โอ้โห มุมนี้คิดว่าสวยงามแน่นอนครับ ขึ้นมาแล้วครับ ว้าว อือหือ สวยงามมากครับพี่น้องเมื่อนะครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นต้นมะพร้าวครับ ว้าว สวยจริงๆครับ อือหือ โอ้โห ด้านพื้นเป็นรถไฟฟ้า หมอชิดครับ บี ที เอส หมอชิด ด้านตรงหน้าครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็เป็นมองนางชมวิวครับ ริมหนองน้ำครับ นางเต็มเลยครับ ทั้งน้องนักเรียนนักศึกษาครับ ทั้งคนเลิกงานนะครับพี่น้องวัยทำงานนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วก็มานั่งชมวิวเนาะนี่ครับ อือหือ สวยจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ นั่งเต็มเลยครับ ว้าว ด้านพูนเป็นมิกจตุจักรครับ ด้านพูนครับ มิกจตุจักร นี่เป็นหนองน้ำครับพี่น้อง เป็นหนองน้ำครับ ตอนนี้ใกล้สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ อือหือ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ มานั่งชมวิวครับ เป็นสาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็ คล้ายต้นปาล์มนะพี่น้อง คล้ายต้นปาล์มเนาะนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ ด้านนี้คืออะไรครับ ด้านนี้ อันนี้คืออะไร แสดงว่าเพิ่งเอามาตั้งใหม่เนาะ อันนี้ ด้านขวามือนี้น่าจะเอามาตั้งใหม่ครับ ไม่มีป้ายบอกเนาะพี่น้อง คืออะไรครับ ต้นแบบสวนนันทนาการ อากาศสะอาดเพื่อเมืองน่าอยู่ครับ ว้าว สิบแปดนาฬิกาแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกทานตะวันครับ ดอกทานตะวัน ด้านนี้ก็เป็นน้องนักศึกษาครับ เป็นสาวฝรั่งครับ ดอกทานตะวันครับ ว้าว งามเลยพี่น้องนี่ครับ อือหือ สวยงามมากครับ เป็นดอกทานตะวันครับ โอ้โห ว้าว พี่น้องเป็นนะครับ งามดีครับ สิบแปดนาฬิกาครับ เพลงจบแล้วครับ โอ้โห อือหือ สวยจริงๆพี่น้องนี่ครับ ถ้าผู้ว่างก็ต้องขอเชิญเด้อครับ ขอเชิญมาเที่ยวส้มนะครับ แล้วก็มาหาถ่ายรูปเนาะ มาสูดโอโซนที่สดชื่นนะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห ด้านพูนก็เป็นชาวฝรั่งครับ เป็นชาวฝรั่งมานั่งชมวิวครับ ด้านนี้ก็เป็นหอนาฬิกาครับ ด้านนี้คือรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ อือหือ ภาพยามเย็นนี้สร้างสวยงามซะเหลือเกินครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอขอบใจเด้อครับ คลิปของบอนัสไม่มีสาระนะครับ มีแต่ความสวยงามครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีครับ